ตาช้างกับยายพลับเป็นคนบางหลวงอ้ายเอียง จังหวัดอยุธยา เมื่อ พ.ศ. 2447 รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้น ตาช้างเจ้าของบ้านเป็นคนมีอัธยาศัยดี เมื่อเห็นว่าผู้ดีบางกอกมาจอดเรือที่หน้าบ้าน จึงกุลีกุจอเชื้อเชิญให้ขึ้นมาบนบ้าน กรมพระยาดำรงก็เข้ารับหน้า บอกว่าเป็นเรือตามเสด็จ จะขอพักกินข้าวหน่อย ตาช้างได้ฟังก็ว่านึกแล้วเชียว เห็นเรือเสด็จเพิ่งผ่านไป นี่คงตามไม่ทัน งั้นก็ขึ้นมาก่อนจะบอกให้เมียทำกับข้าวเลี้ยง ตาช้างจัดแจงปูเสื่อต้อนรับแขกที่โรงเลื่อยข้างบ้าน แล้วขนน้ำชาขนมมาเลี้ยง นั่งชนเข่ากับกรมพระยาดำรงและพระเจ้าอยู่หัว คุยโขมงโฉงเฉงว่าตัวเองเป็นคนคุ้นเคยกับบางกอกเป็นอย่างดี พวกผู้ดีบางกอกหลายคนรู้จักฉันดี ลูกชายฉันก็บวชอยู่ที่วัดเบญจ พวกขุนน้ำขุนนางพอเห็นหน้าฉันก็ร้องอ๋อทันที ตาช้างคุย พระเจ้าอยู่หัวล่ะ เคยเข้าเฝ้าบ้างไหม ท่านเสด็จวัดเบญจบ่อยๆ กรมพระยาดำรงถาม บัดโธ่ ทำไมจะไม่เคยเฝ้า บนเรือนี่ก็มีรูปท่าน เห็นที่ไหนก็ต้องเข้าไปกราบพระบาททุกครั้ง คำคุยของตาช้างเรียกเสียงฮาได้รอบวง พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระสรวลอย่างสำราญพระราชหฤทัย ตาช้างเห็นว่าที่โรงเลื่อยนั้นอากาศอับจนอบอ้าว จึงเชิญทุกคนขึ้นเรือนไปกินข้าวที่ยายพลับทำเสร็จแล้ว มีแกงไก่และบะช่อตำลึง รายการที่บ้านตาช้างทำให้พระเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญ และทุกคนสนุกสนานกันมาก เพราะตาช้างเป็นคนคุยเก่ง และค่อนข้างจะขี้คุย มีแต่พระยาโบราณราชธรณินทร์ผู้ว่าราชการมณฑลกรุงเก่าเพียงคนเดียวที่ต้องซ่อนตัวอยู่ในเก๋งเรือโผล่หน้าออกมาไม่ได้ เพราะผู้คนแถวนั้นในอยุธยาจำได้หมด สำรับกับข้าว ตาช้างกับยายพลับก็เข้าร่วมวงกับพระเจ้าอยู่หัวด้วย ตาช้างคุยไม่หยุด แถมยังหยอกล้อพระเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่าตาช้างทำไปตามธรรมชาติไม่ได้เสแสร้ง แม้จะขู่ขวงไปทุกเรื่อง ยิ่งฟังก็ยิ่งขำ ทำให้ทรงพระสรวลได้ไม่น้อย เลี้ยงดูกันเสร็จเรียบร้อยตาช้างยังได้คุยกับพระเจ้าอยู่หัว ปรารถนาอยากให้คุณคือรัชกาลที่ 5 ช่วยเป็นธุระหาปืนเมาเซอร์ให้สักกระบอกหนึ่ง เรื่องขออนุญาตมีปืนแกไม่รู้จะไปขออนุญาตใครที่ไหน แกว่าถ้าคุณช่วยเป็นคนหาซื้อให้แล้ว จะคิดราคาค่าปืนค่าทำธุระให้เต็มที่ พระองค์ก็รีบรับเป็นพระธุระ จากนั้นก็ร่ำลาตาช้างออกเรือมา ก่อนออกเรือทรงพระราชทานธนบัตรใส่ซองให้ตาช้างไว้จำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องตอบแทนในการรับเสด็จ พอขบวนเสด็จพ้นไปแล้ว กำนันก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาร้องบอกว่า แกรู้ไหม ใครที่มานั่งกินข้าวกับแกน่ะ ข้าแอบดูอยู่นานแล้ว แต่ไม่กล้าเข้ามาบอก นั่นแหละพระพุทธเจ้าหลวง แกน่ะเคราะห์ร้ายเสียแล้วที่ไปตีเสมอกับท่าน เหมือนเป็นเพื่อนเล่น ตาช้างไม่ยอมเชื่อหาว่ากำนันหลอก กำนันจึงเอาพระบรมฉายาลักษณ์ที่ไปหยิบมาเปรียบเทียบยื่นให้ดู ตาช้างก็ยอมรับว่าเหมือน แต่ก็คงไม่ใช่พระเจ้าแผ่นดินที่ไหน จะมาเดินเล่นตามบ้านชาวบ้านแบบนี้ ตาช้างเถียง แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าท่านมอบซองไว้ให้ซองหนึ่งจึงควักออกมาดู ก็เห็นเป็นธนบัตรใหม่ที่ชาวบ้านนอกยังไม่เคยได้เห็น ตาช้างนับได้5 ชั่ง หรือ 400 บาท คนธรรมดาคงไม่มีใครเอาเงินให้มากขนาดนี้ ตาช้างเลยหงายเป็นลมไป ต่อมาโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าที่บรมราชวัง ให้ปืนเมาเซอร์กระบอกหนึ่ง โปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นหมื่นปฏิพัฒน์ภูวนาถ พระราชทานไม้เท้าสลักพระปรมิไทยจปรให้ตาช้าง และหีบหมากสลักจปรเช่นกันให้ยายพลับ ถือเป็นใบเบิกทางในการเข้าเฝ้างานพระราชพิธีต่อไป ตาช้างยายพลับเป็นเพื่อนต้นคู่หนึ่งที่รัชกาลที่ 5 ทรงถือเป็นเพื่อนคุ้นเคยหลังจากได้รับพระราชทานภายหลัง ภายหลังตาช้างยายพลับได้หมั่นลงมาเฝ้าอยู่เนืองๆ เนื่องมีงานอันเป็นสมควรเช่น ทรงพระบำเพ็ญราชกุศล ตาช้างยายพลับและเพื่อนต้นราษฎรตามมณฑลต่างๆที่ทรงคุ้นเคย จะพากันเดินทางมาช่วยงานอย่างเต็มกำลังไม่ค่อยขาด เพื่อนต้นเหล่านี้เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จกลับจากประพาสยุโรปครั้งหลัง พ.ศ. 2450 ฝ่ายชายได้รับพระราชทานไม้เท้า หญิงได้รับกระเป๋าหนังจระเข้ เพื่อนต้นมาเฝ้าครั้งใด ถ้าพนักงานเห็นไม้เท้ากับหีบหมากพระราชทานแล้วเป็นอันหมดปัญหา เปิดทางให้สะดวก ยายพลับถึงแก่กรรมเมื่อ พ.ศ. 2459 เมื่อต้นแผ่นดินรัชกาลที่ 6 และคล้อยหลังอีก5 เดือนต่อมา ตาช้างก็ถึงแก่กรรมตามยายพลับไป ในปี 2459 อายุได้ 71 ปี ภายหลังจากเสด็จประพาสต้นบ้านตาช้างครั้งแรกในปี 2447 แล้ว ตาช้างได้ลงทุนลงแรงสร้างหอนั่งขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง พ.ศ. 2449 เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นบ้านตาช้างอีกครั้ง ตาช้างได้รับเสด็จบนหอนั่งเป็นการแข็งแรง แต่เสด็จครั้งนี้เนื่องจากรู้พระองค์ดีอยู่แล้ว จึงมีความระมัดระวัง อะไรๆก็ไม่สู้ขบขันเหมือนเสด็จครั้งแรกอีก ตระกูลของตาช้างใช้นามสกุลคชาธาร คชาก็แปลว่าช้าง ตาช้างเป็นต้นตระกูล ตาช้างมีลูก 11 คน หญิง 6 ชาย 5 สกุลของตาช้างประกอบอาชีพไร่นา ค้าขาย นับเป็นสกุลคหบดี สรุปแล้วตาช้างยายพลับเป็นคนทำมาหากิน มีความร่ำรวยเอาการ ตอนยายพลับถึงแก่กรรมนั้น ตาช้างได้บริจาคทรัพย์เป็นจำนวนสูงถึง 20,000 บาท สร้างศาลาเรียนขึ้นหลังหนึ่ง นิมนต์พระมาทำแจงตั้ง 700 รูป ถึงตอนตาช้างถึงแก่กรรม นายชัยคชาธารพร้อมลูกหลานจัดทำบุญใหญ่โต ตาช้างได้ให้ทรัพย์ไว้สำหรับบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ และบูรณะพระศาลาการเปรียญที่ได้เคยสร้างไว้ กับทั้งมีแจกจำนวนพระสงฆ์ 1,000 รูป